ให้แนะนำตัวเธอก่อนเอาเริ่มจากสาวสาวคนแรกเลย
อย่าว่าเขาสาวได้ไหมวะฮะ
ครับ
น่ารักจังเลย
คือว่าว่าแต่โดนๆแบบไม่เนี่ย ฮะ
ให้ให้ สุดหล่อคนแรก
ครับผม
อ่า
สวัสดีครับผมปายปายโอริโอสวัสดีทุกคนครับ
เดี๋ยวมันลงค่ะ
อยู่แถวบ้านด้วย ก็เท่แต่ว่าก็เท่แต่
อยู่แบบมันเรียนอะไรก่อนครับเนี่ย
วิ่งอย่างนี้เหรอ วิ่งอย่างนี้เหรอ
ผมไล่ตอนไหน
เรียนอะไรก่อนครับ พอพ่อออกนาซื้อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนุ้งธนดลสิงห์มิวสิกครับผม
สวัสดีครับผมเต้ตระกูลต่อครับ
สวัสดีครับผมแก๊ปพีคเอสพีคนะฮะครับ
สวัสดีค่ะบางไอซ์มณิตาสิงห์เรคคอร์ดค่ะ
สวัสดีเลยนะ
สวัสดีค่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
กูบอกแล้วมันวิ่งไล่อีกก้อน
ว่าแล้ว
สวัสดีอะไรนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เฮ้ยกูชอบแบบนี้แหละ กูชอบแบบนี้แหละ hardcore ดี
หวานหวานไม่ชอบเหรอ
เอาเอาไปดิ
เอาเลยเอาฝั่งนี้ใหม่สิ
สวัสดีค่ะ
ชอบไหมแบบนี้ ก็เพราะอยู่อ่ะลองพูดสิ
สวัสดี
hardcore กูชอบแบบนี้แหละไม่ต้องไปพูดเพราะ นี่แหละแข็งแข็งสวัสดีโคตรชอบเลยว่ะ
อ่ะพี่ไอต่อ
ค่ะ ยินเลย
ฮะ
เอาแนะนำตัวไปแล้วไง
อ๋อตัวไปแล้วอ่ะยิน
ยังพูดไม่จบเลยเนี่ยเมื่อกี้สวัสดีค่ะยังไม่ได้บอกบางไอมานิตาเลย
ก็สวัสดีค่ะบางไอซ์มานิตาสิงห์เรคคอร์ดค่ะ
เฮ้ยค่ะทุกคำเลยอ่ะ
เอาเอางี้เอางี้พี่บายไหนลองไหนลองสวัสดีแบบฝั่งนู้น
สวัสดีค่ะสิ
สวัสดีแบบฝั่งนู้น
สวัสดีทุกท่านครับ
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นไง
สิงห์มิวสิกอยู่เฉยๆก่อนได้ไหม
พี่ชอบมาก hardcore เนี่ยพี่โคตรชอบเลยไม่ต้องพูดพูดพร้อมต้องพูดค่าหรอก
เดี๋ยว
ยังไงกูชอบเหมือนเดิมแหละ
วันนี้วันนี้ดีใจไง สิงห์เรคคอร์ดมาสามคน
จริงออกมาสามคน
ใครบ้าง
นี่ไงยีนพี่ไอซ์